ก่อนละกันเดี๋ยวกูตาย โอ้ ฉี่ตูด ใกล้ตายยังอ่ะเอาเรียบร้อยไปแล้วครับเขต safe zone ออกมาละ tier สามอุ้ยขอ tier สามได้ tier สามจริงว่ะผ้าคลุมต้องมาแล้วแต่กี้ขอผ้าคลุมไปด้วยนะ จัดไป เดินเข้าไปเก็บ ผ้าคลุมผ้าคลุม เรียบร้อยตายตาย กูขอ tier สาม tier สาม tier สามโอ้โห เฮ้ยขออะไรได้อย่างนั้นว่ะ รอบนี้แหละผ้าคลุมต้องมาละศาสตร์เอ้ย อย่างเดือดเลยว่ะ tier สามมารัวๆเก็บครับ ป๋า มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาต่อกับการล่าไฮด้าสิบตัว อี พี ที่สองกันเลยนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วแหละนะที่เก็บกล่องแล้วได้คาถาไฟไปก็มาอัดต่อเลยนะครับนะโอเคก่อนเลยก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ไปลุยกันเลยดีกว่า มาจ้า มาครับ ไหนวะไม่เห็นคนสักคน ต่อยตูดมัน โอ้โหไฮด้าสีฟ้าด้วย โว้วสีฟ้าซะด้วย ต่อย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 ตูดมันต่อยตูดมันต่อยตูดมัน โอ้ย ยิบไห่แล้วผมจะตายเอา โอ้โหมีโปรตีอยู่สองตัว ตายไปแล้ว ปรุงโอ้โห ตัวแรกของ อี พี สองก็ tier สองเลยว่า ครับ โอ้โห เกลือไป เกลือ โอเคครับท่านผู้ชมครับตัวที่เจ็ดแล้วนะครับมาเกินสักทีนะแม่งเอ้ยรอโคตรนานเลยชิบหายโอเค ลุยกันต่อตัวนี้เนี่ยอืมขอ tier สามพออืมไม่ขออะไรมากขอ tier สามแล้วก็ ของแต่งสักชิ้นอะไรเงี้ยอย่างผ้าคลุมไฮด้าแล้วไม่ได้หวังสูงหรอก <laughs> ไม่ได้หวังสูงมาลั่นเนาะ โอ้ ใกล้ตายแล้วครับ เลือดมันลดไวอยู่นะ มา ช่วยตี ไปตีที่ตูดมันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห เอา ล่วงไปแล้ว รอบนี้สีเขียวว่ะ เขียวปีเลย ตีตีมันเข้าไปตีมันเข้าไป โอ้ยโอ้โห โอ้โห ทำไมขึ้นฮาคิ ราชันนี่มันแรงจังวะเดี๋ยวนะ กูขอไปยืนพักก่อนละกันเดี๋ยวกูตาย โอ้ ฉี่ตูด ใกล้ตายยังอ่ะเอาเรียบร้อยไปแล้วครับเขต safe zone ออกมาละ tier สามอุ้ยอุ้ยขอ tier สามได้ tier สามจริงว่ะผ้าคลุมต้องมาแล้วแต่กี้ขอผ้าคลุมไปด้วยนะ จัดไป เดินเข้าไปเก็บ ผ้าคลุมผ้าคลุม โอ้โห เชี่ย เออ ผลพระงั้นเลย โอ้ my god เกลือครับตัวที่เจ็ดโอ้โห tier สามอุตส่าห์มานะแต่เกลือ อุ้ยไฮด้าจริงด้วยโอ้โห เอาครับตัวที่แปดครับท่านผู้ชมครับมาตัวนี้ขอ tier สามแล้วก็เอ่อ ถ้าคุมไฮด้า drop เออ มาครับลุยกันเลยดีกว่า มาละจ้าอุ้ย ไฮด้านอนเดี้ยงไปแล้วครับใกล้ตายแล้ว มาช่วยตีหน่อยละกัน skill C อัดเข้าไปรัวๆโบบาโบบาโบบา skill V ต่อ ตูมตามตูมตามตูมตามโอ้โหโอ้โหสี่ skill damage เกือบแสน ตายยังใกล้ตายแล้ว อัดเข้าไปที่ลำตัวครับเรียบร้อยตายตาย กูขอ tier สาม tier สาม tier สามโอ้โห เฮ้ยขออะไรได้อย่างนั้นวะ รอบนี้แหละผ้าคลุมต้องมาละศาสตร์เอ้ย ยังเดือดเลยว่ะ tier สามมารัวๆเก็บครับ ปา มา โอ้โห โอ้ย tier สามมาสองกล่องติด แต่กูเกลือ โถเอ้ย ได้ผลมังกือมาด้วยไหมใครจะเอาไหม มังมังกรโอ้ยไอ้นี่ได้โมจิว่ะ มังกรนะปะ เอามังกรปะทิ้งไว้ตรงนี้เลย โอ้ยไอ้นุ่นได้ไปว่ะ เกลือว่ะแม่งเอ้ยไม่ได้ของสักชิ้น อี พี นี้กูจะได้ของสักชิ้นป่ะเนี่ย เกาะอะไรอ่ะอุ้ยเกาะไฮด้าโอ้โหกูเจอไฮด้าอีกแล้วโคตรหมานดวงโคตรดีไปครับ เฮ้ย มันยังไม่เกิดเหรอยังไม่มีใครไปตีปะ อ้าวยังไม่มีใครไปตีครับอย่างนี้เราก็ไปตีเลย มาแล้วจ้า เอ้าหรือว่ามันตายไปแล้ววะอ๋อตายไปแล้ว เก็บแบบรวดเร็วฟับ โอ้ เอ้ากล่องยังเอ้าหู เกลือ แม่งเฮ้ย มาอย่างเร็วเก็บอย่างเร็วสุดท้ายเกลือ เฮ้ยตัวที่เก้า เกลือครับ โอเคครับตอนนี้ไฮด้าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเออเฮ้ยมาตัวสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับนะโอเคมาลุ้นกันต่อครับว่าเราจะได้ของไหม อี พี นี้ อี พี นี้แม่งเราโคตรเกลือเลยไม่ได้หาเลยเลย สี่ตัวที่แล้ว มามาหวังกับตัวสุดท้ายนี่แหละ <laughs> ต้องได้นะครับ โอ้โหคนตีเพียบเลยอุ้ยมันใกล้ตายแล้วนี่มีเจ้าโครงกระดูกมาแล้วเนี่ย แม่ง <laughs> รอนานไปหน่อยจนลืมดูเลยว่าไฮด้าเกิดกูไม่ได้ตีกับเพื่อนเลยเนี่ยโอ้โห ขอไปสะกิดหน่อยละกันอย่าเพิ่งตายนะ พี่มาแล้วจ้าเฮ้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ ต่อยด้วยหมัดมังกรเข้าไปครับ เออ เอาว่ะได้ทำ damage อยู่หนึ่งแสน โอ้ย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  กูจะตายเอาไปก่อน โดนอะไรวะ ไอ้นั่นเหลือแสนกว่าๆละ ค่อยๆตอดเข้าไปค่อยๆตอดเข้าไป ต่อยเข้าไปเรียบร้อยครับมาครับลุ้นกันตัวสุดท้ายครับ มา tier สี่ โอ้โห สี่ลบสองไปเลย แม่งเอ้ย สักชิ้น อุ้ยเฮ้ย tier สองกูได้ของว่ะ เฮ้ย โอ้ยได้สมอเรือมาครับ โอ้ยได้ของอีกแล้ว ได้ทุก อี พี จริงๆเออ อี พี หนึ่งก็ได้ อี พี หนึ่งได้ทั้งสามชิ้น อี พี นี้ได้ชิ้นหนึ่ง โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมครับ นะการล่าไฮด้าสิบตัว ก็สรุปไปว่าได้ของมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับนะนั่นก็คือนี่สมออ่าเขาเรียกว่าสมอเรือแล้วก็สามดาบนะครับ แล้วก็ คาถาไฟแล้วก็นี่ครับ เป็นกองเอเดลนะครับสิบตัวได้ของมาสี่ชิ้นนะ ก็ถือว่าดวงเราดีอยู่นะครับนะเออได้มาตั้งสี่ชิ้นน่ะ สุดยอดไปเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครอยากให้มาล่าไฮด้าอย่างนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะ เออคลิปนี้ก็ใช้เวลาทำนานโคตรๆเลยนะครับ รวม อี พี หนึ่ง อี พี สอง นี่ก็ เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแค่กดไลค์เท่านั้น บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้า